สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ วันนี้นี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่มิตรนะคะ มากๆเลยนะคะ ที่ ให้ความอนุเคราะห์นะคะ เรานะคะมาช่วยเป็นพ่องานให้ในวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะ ที่มาเป็นพ่องานให้เรานะคะ เราก็ ไม่งั้นเราก็จะทำไม่ถูกนะคะ ว่าทำไปยังไงมายังไงนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่มากเลยนะคะ ที่ให้ความกรุณานะคะ มาช่วยนะคะ ทีมสรศรีเรานะคะในงานนะคะ งาน ที่เราจะไปแห่นะคะ เงินพระราชทานขวัญถุงนะคะ ที่สกลนครพรุ่งนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ค่ะนี้ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่บ้านโนนไทยมากๆเลยนะคะ ผู้ใหญ่มิตรนะคะ ที่มา เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้นะคะ เป็นผู้นำพานะคะ ก็สมท่านเป็นผู้ใหญ่จริงๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือหัวหน้านะคะ พัฒนาชุมชนนะคะ มาดูด้วยนะคะ มาเป็นพ่องานให้ด้วยในวันนี้ว่าจะไปยังไงมายังไงนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ งานครั้งนี้นะคะเราก็จะเตรียมนะคะขบวนนะคะ เตรียมรถนะคะไปแห่สำหรับงานพระราชทานนะคะ เงินขวัญถุงพรุ่งนี้นะคะ ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านหัวหน้านะคะ ทางพัฒนาชุมชนนะคะ ผู้ใหญ่มิตรนะคะ บ้านโนนไทยนะคะค่ะ มิตรภาพดีๆนะคะ ที่มีให้กันนะคะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ถ้าใครได้จำได้นะคะ จะเห็นนะคะว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็จะไปช่วยงานที่วังปู่เหมือนกันนะคะ ไปกับผู้ใหญ่วานิชเนียดกันหานะคะค่ะ เอารถไปขนของช่วยนะคะ งานองค์ปู่ที่ผ่านมานะคะค่ะนี่ก็ขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่จริง ๆ เลยที่มาช่วยงานสรศรีตลอดนะคะ ค่ะ ให้ความอนุเคราะห์ตลอดเลยนะคะ ค่ะ เราก็มารอติดตามชมนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ออกมายังไง เดี๋ยวนี้จะอัปเดตให้ชมนะคะ ค่ะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแม่บ้านนะคะ แล้วก็ผู้ใหญ่แล้วก็ทางพัฒนาชุมชนเรานะคะ
หาลังมาใส่เลย หาลังยังไงมาใส่เอาลงนี่เพราะว่า
อืม
เพื่อเข้าสีเฮ็ดพิธีการข้างในแล้วนี่ประดับแล้วสามเทื่อ
อืมแม่นความผู้ใหญ่ค่ะ
ประดับสื่อสามครั้ง
<laughs> ค่ะ ใช่เนาะ ค่ะเรามาให้ความรู้นะคะ วันนี้ขอบคุณหัวหน้านะคะ หัวหน้าจุ่มแล้วก็ค่ะ ขอบคุณหัวหน้าจุ่มนะคะ แล้วก็หัวหน้าก็ผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่ประวินบ้านพนาสวรรค์นะคะ ที่มาร่วมนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยนะคะค่ะ เสื้อเหลืองก็ผู้ใหญ่ประวินแล้วก็ผู้ใหญ่มิตรนะคะ แล้วก็หัวหน้าชุมชนนะคะ หัวหน้าจุ๋มนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ก็มาตามนะคะ มาตามคณะกรรมการนะคะ ทีมผู้ชายนะคะ ที่มาทำซุ้มประตู เราเตรียมที่จะทำนะคะ รับเงินกองทุนแม่ที่ศาลาหลังใหม่นะข้างนะคะ ก็มาตามนะคะ ค่ะ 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 ตรงนี้นะคะ เราจะทำซุ้มประตูนะคะ ตรงนี้กองทุนแม่เพื่อแผ่นดินนะคะ ค่ะ โครงการดีๆนะคะ ต่อต้านยาเสพติดที่เราจะทำของสรศรีเรานะคะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นซุ้มนะคะทำซุ้มประตูตรงนี้นะคะ ก็ทีมคณะกรรมการนะคะค่ะ ก็กำลังจัดเตรียมนะคะ อุปกรณ์นะคะค่ะ ค่ะ ก็จะมีไม้ไผ่นะคะ
ผมมา
หน่อยเอ๊ะซุ้มประตูเนี่ยทำทั้งหน้าเลยบ่หรือว่ายังไงหรือว่าขยับเข้าไป ตรงไหน ตรงนี้เลย
หน้าประตูเลย
หน้าประตูเลยโอ้ค่ะ
หน้าประตู
หน้าประตู โอ้
สวย
สุดฝีมือใช่ไหม
ครับฝีมือ
ว้าย
ฝีมือช่างวิทย์
อ๋อพี่นี่
วิทยาลิ้นนนแดง
เหรอคะค่ะ ไปทานข้าวก่อนไหม
ไม่ช่างวิทย์ว่าทำไม่เสร็จไม่ทานอยู่แล้ว
เที่ยงแล้ว
กินยังไงให้มั่งก็ได้
ค่ะ โอ้ค่ะ ค่ะเขาให้มาตามนะคะ ไปทานข้าวค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ <coughs> มาเด้อค่ะเด้อ กินบ้านใครบ้านมันนะคะ ถ้าฟังไม่ออกนี้จะแปลให้ช่างก็พูดหยอกล้อกันเล่นนะคะ เขาบอกว่าทานบ้านใครบ้านมันก็ได้
ผมจะไปกินหมู่แปดดอก
ค่ะ <laughs> ค่ะ
หมู่13
<laughs> ค่ะ ก็นี่ค่ะจะทำซุ้มประตูตรงนี้นะคะ เวลาทำเสร็จแล้วนี้จะมาอัปเดตให้ชมนะคะ วันนี้ก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนเป็นไม้ไผ่นะคะ ไม้ไผ่ซื้อมาหรือว่ายังไงคะลุงอ๋อยไม้ไผ่เนี่ยขอมาหรือเปล่าขอมาโอ้โห
ความร่วมมือจาก
ขออ๋อเพิ่นให้ถ้าไม่ได้ขอเขาให้มาอ๋อ
ขอจากสารวัตรกำนันตำบลบ่อแก้ว
ค่ะ
แต่ไปตัดเอาที่วัดป่าห้วยบง
ค่ะ ตัดมาจากบ้านสารวัตรนะคะค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ท่านสารวัตรที่ให้ความร่วมมือฝั่งนี้ก็นะคะ ก็เตรียมเหมือนกันนะคะ เตรียมที่จะทำซุ้มประตูนะคะ เราที่จะทำซุ้มประตูใหม่นะคะค่ะโอ้ซุ้มประตูทำเหมือนแคนค่ะ รูปแคนนะคะ ใช่ไหม ประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ข้าวที่ชาวบ้านมาตากนะคะ ของอาจารย์นะคะ ตากข้าวที่ศาลา เราจะทำที่ศาลาหลังใหม่นะคะศาลาหมู่8ก็ติดกับบ้านนิดเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะคณะกรรมการนะคะ เพราะว่า ตรงรั้วมันมีบวบนะคะ นี่ก็ถามอยู่ถ้ามันไม่สวยงามก็ให้เอาออกได้นะคะ แต่ว่าคณะกรรมการบอกว่าไม่เป็นไรนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ <laughs> ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการมากๆเลยนะคะ ค่ะนี่ก็มาตามนะคะ ทีมไปทานข้าวที่ศาลาหลังเก่านะคะ ก็ค่ะขอขอบคุณมากๆเลยทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นซุ้มประตูนะคะ มารอติดตามชมฝีมือนะคะ ช่างมีแต่ระดับทั้งนั้นเลยนะคะ ว่าจะออกมายังไงนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาอัปเดตให้ชมตอนเสร็จนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะกลับไปที่ศาลากลางหมู่บ้านนะคะ ค่ะ ไปเด้อค่ะ ค่อยกินเบอร์เด้อค่ะนี่ก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ไปตามนะคะ กรรมการผู้ชายเนาะค่ะเนาะ มาทานข้าวนะคะ ค่ะ เพื่อจะช่วงบ่ายก็จะทำงานให้เสร็จนะคะ หรือ ฝั่งนี้นะคะ ก็เสร็จแต่ประดับรถนะคะ ส่วนประดับโต๊ะหมู่บูชานะคะ ยังไม่เสร็จนะคะก็จะช่วงบ่ายนะคะ หลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วก็จะ ต่อไปนะคะค่ะ จดเลยนะคะ จดเลยจ้า จ้า จะได้ ค่ะ ค่ะเราก็ร่วมบริจาคบุญด้วยนะคะ ที่เราจะไปทอดนะคะ ทอดเทียนนะคะค่ะ ค่ะสาธุบุญด้วยกันนะคะ เด้อสาธุสาธุค่ะค่ะ ได้บุญร่วมกันนะคะ FC ค่ะ ก็ เรานะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ช่วงบ่ายก็จะประดับโต๊ะหมู่บูชาก็เป็นเสร็จนะคะ เพราะว่าเราจะไป อัญเชิญนะคะ เงินพระราชทานขวัญถุงที่สกลนครพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเตรียมตั้งแต่บ้านเลย เพราะว่าเรากลัวไม่ทันเนาะเหลือแต่โต๊ะหมู่บูชานะคะโต๊ะหมู่บูชาแล้วก็ ค่ะ ก็ คาดว่าทานข้าวเสร็จนะคะ ก็ตรง ทานข้าวก็บ่ายแล้วนะคะ ช่วงบ่ายเนาะค่ะ ก็ถ้าเสร็จแล้วนี่จะมาอัปเดตให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็ ถือว่าได้ 70%แล้วนะคะ ประมาณนี้ถ้าทำโต๊ะหมู่บูชาเสร็จก็จะเป็นเสร็จนะคะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีมแม่บ้านเราก็พักทานข้าวนะคะ ฝั่งนี้แล้วก็ส่วนผู้ใหญ่นะคะ กับแม่ผู้ใหญ่ก็อยู่ฝั่งโน้นนะคะ กับพัฒนาชุมชนนะคะ คนที่มาช่วยเราเป็นแรงผลักดันนะคะค่ะ เชิญรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ FC ค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็ค่ะ พักทานข้าวเที่ยงนะคะ มานะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ FC ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วจะมาอัปเดตให้ชมใหม่นะคะ ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ